ครับผมก็กล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้ชัช สมุนไพรได้พาลูกชายนะครับ ลูกชายสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้พาลูกชายมาเที่ยวน้ำตกนะครับ แต่ว่าต้องป้องกันนะครับ ต้องป้องกันอย่างดีนะครับสำหรับเด็กน้อยตอนนี้ช่วงหน้าฝนก็จะมีพวก ยุงนะครับ เป็นอันตรายกับเด็กน้อยนะครับ ต้องระวังต้อง safety กันอย่างดีนะครับ แต่วันนี้พอดีมาเจอ ตัวนี้ครับ บางท่านก็เรียก กระดาษเขียวนะครับ กระดาษเขียว แต่วันนี้จะพาชมแบบ บนผานะครับ บนผายังไง เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปให้ดูนะครับ อันนี้น้ำตกนะครับ อันนี้ขึ้นผา เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ต้นนี้แค่ต้นนี้นะครับ เพราะว่ามันอันตรายมันสูง บางท่านก็เรียกจะเป็น ว่านโพงนะครับ ว่านโพง แต่ชื่อจริงๆหลายท้องถิ่นที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านก็เรียกเป็น หนุมานนั่งแท่นนะฮะ ไปขึ้นไปด้วยกันเลยนะครับ วันนี้มาเที่ยวก็เลยเจอ ของแปลกดีหายากนะครับ ของแปลกดีหายากก็เลย นำคลิปมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ถึงแล้ว ว่านโพง หัวเขาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ลักษณะใบของเขานะครับ ลักษณะใบ หัวเราไม่ดึงดีกว่ามั้งเพราะว่าเรา ไม่ได้นำกลับไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูหัวก่อน หัวเขาจะเป็น แบบทรงแป้นคล้ายๆลูกมะนาวนะครับ เดี๋ยว ขอหาที่ยืนก่อน หาที่ยืนก่อน แบบนี้นะครับ นี่หัวเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้แบบธรรมชาติเขาเนาะธรรมชาติเขาจะล้มเอง เพราะว่าดินเขาจะน้อยนะครับ ที่เกิดเขาจะเป็นส่วนมากจะเป็นผาหินนะฮะ ส่วนมากจะเป็นผาหิน อันนี้ก็ทิ้งลูกน้อยนะฮะ เดี๋ยวเราดึงให้ดูต้นหนึ่งก็ได้เดี๋ยวฝังกลบที่เดิมก็ได้ ลักษณะหัวเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นกลมๆนะฮะ แต่เขาอยู่รอดได้นะครับเขาอยู่รอดแบบผาหินได้นะครับ นี่ก็พา เพื่อนๆมารับชมธรรมชาติด้วยกันเลยนะครับบนผาหิน ตัวนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะสวยงามมาก นี่นะฮะ ชื่อจริงของภาษาโบราณเขาเรียกหนุมานนั่งแท่นนะครับ บางท่านก็ไป เรียกเป็นอีกหนึ่งชื่อคือว่านโพงนะครับ ส่วนมากจะมักจะขึ้นบนผา สังเกตดูนะครับ บนผานะครับ อันนี้บนผาแล้ว โอ้ย สวยงามนะครับ เขาขึ้นได้ยังไงก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งของธรรมชาติที่เขาเกิดนะครับ ก็พาเพื่อนๆมารับชมกัน แต่ตอนนี้แหงนคอตั้งบ่าแล้วแหละ พามาชมกันนะครับ กระดาษเขียวหรือหนุมานนั่งแท่นนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็ว่านโพงนะครับ ก็พาเพื่อนมารับชมกันนะครับ มักจะขึ้นป่าดิบชื้นนะฮะ ป่าดิบชื้น โอเคครับ ชัช สมุนไพรครับผม